สวัสดีครับแนะนำตัวเองกันหน่อยครับ
ครับชนโซเฟียครับผม
ค่ะน้ำใช้แคตเตอร์ค่ะ
ครับ
เรามีคำถามนะฮะสิบข้อนะครับตอบกันแบบเร็วๆนะฮะทดสอบข้อแรกครับผม
โห
จาคอบหรือว่าบอสเซนครับ
จาขอบ
จะขอบ
เฮ้ยเหมือนกันเลยนะทำไมฮะ
ชื่อมาก่อนคนแรกชอบคนแรก
หน้าเท่ดี
ดาเซียหรือบักกี้ครับ
บักกี้
ดาเซีย
อ่าแล้วฮะทำไมครับผม
เพราะว่ามันคุ้นเคยอะความบักกี้มันมาตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยมันคุ้นกว่า
ผม
อืมแล้วพี่ชนนะฮะ
ผมชอบความดาเซียมากกว่ามันรถคลาสสิกอ่ะมันเก่า
ข้อที่สามนะฮะคาเฟ่หรือบาร์ครับ
คาเฟ่ค่ะ
ๆชอบไปบาร์มากกว่า
ผมไม่อยากรู้ของคุณแล้วทำไมครับผมคุณน้ำฮะ
เอ้าคาเฟ่มันก็ของหวานไงคะของกินอย่างเงี้ย
เออด้วย
อ่าครับผมแล้วคุณชนฮะทำไมถึงเป็นบาร์ครับ
ชอบไปรูดนะผม
รุ่นนี่คือ
รูดการ์ดจ่ายตังค์ให้สาวๆครับผม
อ๋อ
ข้อที่สี่นะฮะโสดหรือไม่โสดครับ
เฮ้อคิดได้
อันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวรู้เลยนะถ้าตอบเนี่ยรู้เลยว่า
อ่า
โสดโสดโสดผมโสด
<laughs> โห
แตกนะแตก
ผมโสด ผมโสดผมโสดผม
เขาเรื่องนี้
นะฮะคุณน้ำฮะ
ผมโสด
เขาบอกว่าไม่ให้ออกสื่ออะ
ไม่ได้คำตอบอะไรนะครับ
เบมกุ้ย
ข้อที่ห้าครับผมผมสั้นหรือผมยาวครับ
ครับ
<laughs> ผมสั้น
ผมชอบแบบผมปะบ่ากำลังดี
คือกลางๆแล้วอย่างคุณน้ำเนี่ยผมผมยาวหรือผมสั้นนะ
ใช่ครับผม <laughs> อันนี้ปะ
ผมปะบ่าค่ะ
ปะบ่าไง
เฮ้ย
เนี่ยปะบ่าไง
พอดีกัน
ไม่ได้เนี่ยคุณเดี๋ยวเขาก็อะไรอีกเนี่ย
โอ้โห ข้อที่หกนะครับคุณมีหรือคุณดีฮะ
เออครับผม อบอวบหน่อยไม่หุ่นหมีไม่หุ่นดีกำลังดี
คุณดี
อะไรฮะคุณน้ำฮะ
คุณดีค่ะ
คุณดีครับข้อที่เจ็ดนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวผัดฮะ
กินได้ทุกอย่างที่ฟรีค่ะ
ผมชอบข้าวผัด
มีเหตุผลไหมฮะ
ผมชอบอะไรแห้งๆกินกับโอเลี้ยงอร่อยดี
ข้อที่แปดนะครับคิดว่า pro player คนไหนครับบ่งบอกความเป็นคุณมากที่สุดครับ
ของผมเหรอเอาผมก่อนเลยแล้วกันผมชอบลุงนันสมาย
อ่า
ทำไมฮะ
เพราะว่าเขาสไตล์เหมือนกับผมบูดุดัน
นี
ครูดุดัน่นะครับ
วุดุดันอ่ะ
โอเคฮะพี่น้ำครับ
มีคนไหนบอกเขาชอบกินไหมคะ ตีน้อยกันไหม
อ่าทำไมฮะ
เพราะว่านึกถึงสุกี้ตีน้อย
โอ้โหต่อไปฮะข้อที่เก้า สองข้อสุดท้ายแล้วนะครับคิดว่าสองทีมที่จะได้ตั๋วไป พี ซี เอส ซี เอ แพ็ค จะเป็นใครครับ
อามให้ ชัปเปอร์ไปก่อนไปอ่าเพราะว่าแบบชัปเปอร์เขาดูสม่ำเสมออะฟอร์มเขาดูแบบอ่ะค่อนข้างนิ่งตั้งแต่วันแรก
ครับ
เอ็ม เอส ชลบุรีผมว่าผมว่าปีนี้มาผมว่าปีนี้มา
ทำไมฮะ เฮ้ย
มาแน่นอน
อ่าโอเคแล้วอีกหนึ่งทีมครับผม
เพอร์มูดก็ได้
เพอร์เพมูดนะมีเหตุผลไหมฮะ
เหตุผลเดียวกันเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าฟอร์มเขาอะไม่แกว่งเยอะสมมติว่าเขาอยู่ประมาณขั้นต่ำของเขาจะอยู่อย่างเงี้ยแต่วันไหนที่เขาดีดเขาก็ดีดขึ้นไปก็เลยว่าอ่ะน่าจะมีลุ้น
พี่ชนฮะอีก
เอ็ม ไอ ที เอช
นี่
ที่ให้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วผมชอบตัว M มากกว่า เพราะว่าชื่อ
อ๋อ
ไอ ดี Steam ผมขึ้นต้นด้วยตัว M เหมือนกันโถ่บอกว่า
M M เล็กหรือ M ใหญ่ฮะ
M ใหญ่ด้วย M ใหญ่
เอ็มเล็กหรือเปล่า
M ใหญ่ไม่ M เล็กนะครับผม <laughs> โทษที
โอ้โห โอเคฮะข้อสุดท้ายตอนนี้ผมว่าหลายๆคนนะฮะจับตารอดูอยู่นะครับผม
ครับ อืม
คัดเลือกฮะจัดมาหนึ่งทีมสี่คน pro player พับจี
โอ้
ในรายการ พับ จี Thailand Open อยากได้ใครมาอยู่ในทีมของคุณทั้งสองคนครับ
ผมก่อนเลยผมคิดว่าในหัวละ
โห
อ่า
ไอ จี แอล เป็นจูริโอ
เฮ้ย
เปลี่ยน role เปลี่ยนตำแหน่งไม่ใช่ support
ได้ได้มาเลย
ไอจี แอลเป็นจูริโอโลกนาสมายเล่นคู่กับเบลมอดและมีเอ็กซ์ครูเซียเป็นพี่คอย
อ่า
support
เฮ้ย
ธรรมดาไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะไง support อย่างเดียวแล้วก็ยิงอย่างเดียว
ได้
fight ดุๆ
โอเค
พอจบ
ใครดีวะ คุณเลือกมาดิ ไอ จี เอาหนึ่งคนมา
มิโนรุ
<laughs> โอเค
เอาที่เล่น
อ่ะ
เอาที่เล่นในพับจีไทยแลนด์โอเพ่น
เอาที่เล่นเหรอ
อ๋ออ้าวเขาไม่ได้ลงนี่หว่ารายการนี้
ที่เล่นที่เล่น ที่เล่นผมมองว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอาผมเลือกพี่น้ำแล้วกัน
เออเรื่องมา
ไอจี แอล เนี่ย Power Mood เลยสไตล์ G โดดเด่นน้องตองน้องตอง
อืม
สไตล์จีเหรอ
อ่าสั่งแผน
อ่ะมี ไอ จี แอล แล้วครับพี่น้ำฮะอีกสามคนครับ
อ่า
ไอกาค่ะ
<laughs> เออ
เฮ้ยผมประมูสองแล้วนะ
อ่า
คุณด่าใครวะครับเนี่ยไอ้กา
<laughs> ด่าคำถามเลยแหละอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อ่าโอเคอีกสองคนครับพี่น้ำฮะ
สองคนก็เอาไปเลย เอ็ม วี พี วันแรกแบบโซฟิยาฮะ
โซฟิยานะครับ
อ่า
แล้วก็เอ็ม
จากคิวคอนเฟิร์มนะฮะ
วี พี อีกวันหนึ่งอะใครวะ ลืมเออไอโคลิเซีย
อ่ามี
อ่า
ใช่ของพี่กีเนี่ย
นะเลือกเพราะว่าเอ็ม
ก็จะเป็น
วี พี เท่านั้นเลย
อ่าก็จะเป็นสไตล์
อ่า
G ใช่ไหมสไตล์
อ่าสไตล์จี
G ไอกากไอคูรูเซีย
อืม
โซฟิยา
อืม
โซเฟีย
โซฟิยา
ใช่ครับสี่คนจบแล้วนะครับทั้งสิบคำถามครับอยากให้ทั้งสองคนครับฝากคนดูนะฮะให้ติดตามรายการ
อ่า
พับจี Thailand Open ครับ
อ่ะนะก็ผมก่อนเลยนะก็ฝากด้วยนะท่านผู้ชมครับยังเหลือการแข่งขันอีกครึ่งหลังนะอีกครึ่งหนึ่งเลยนะยี่สิบห้าเกมยี่สิบห้าโดดก็มาร่วมเชียร์ครับทีมที่ตนเองรักตนเองชอบฝากด้วยสำหรับรายการนี้ครับตั๋วสองใบจะเป็นใครรอติดตามดูครับผม
อ่ะพูดไปหมดนี้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรให้พูดแล้วนะคะ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ มาเป็นแรงเชียร์แล้วก็ในเมื่อพูดไปถึงเรื่องตั๋วสองใบแล้วนะก็ถือซะว่าฝากให้เป็นกำลังใจให้กับทีมน้องๆแล้วกัน เพราะว่านะค่อนข้างที่จะให้โฟกัสทั้งหัวตารางแล้วก็ท้ายตารางไงอยากให้ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ มาเชียร์กันอยู่กันให้จบทัวร์นาเมนต์ไปเลย
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี สแลช เอฟ พี เอสไทยแลนด์ ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ